โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องพ่อบ้านซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้ไปดาวนี่รถไฟฟ้านะครับ สามล้อนะครับ สีชมพูนะครับ อันนี้เป็นรถไฟฟ้ายี่ห้อ ไม่ใช่ยี่ห้อหรอก เป็นรุ่น เป็นรุ่น เอ็ม อาร์ ที ที ไฟว์ นะครับ เป็นอันนี้นี่นี่นี่มันเป็นของนี้ e-bike นะครับ อืม ก็รุ่นนี้นะครับ สำหรับมอเตอร์มันจะอยู่ที่ห้าร้อย ห้าร้อยวัตต์นะครับ ก็ประมาณหนึ่งแรงมานี่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์หรือเปล่า <laughs> น่าจะประมาณนั้น ห้า ห้า ห้าร้อยวัตต์นี้น่าจะยังไม่ถึงหนึ่งแรงมานะครับ ก็ขนาดตัวรถนะครับ ก็กว้างเนี่ยกว้างนะครับแปดสิบเซนนะครับ ยาว ยาวนะครับ หน้าถึงหลังนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรนะครับ ก็เครื่องชาร์จตัวนี้ที่แถมมาให้จะเป็น อ่า สี่สิบแปดโวลต์นะครับ ยี่สิบแอมป์นะครับ เป็นแบตเตอรี่สี่ก้อนนะครับ ก็น้ำหนักตัวรถอันนี้ก็หนักอยู่ที่เจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้สองร้อยกิโลกรัมนะครับ ก็สำหรับเวลาในการชาร์จก็จะอยู่ที่ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่อยู่ข้างใต้ตรงนี้ อ่า ก็ระดับ ระดับความเร็ว อ่า นี่ สามารถ นี่ สามารถปรับได้ครับ จะมีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็เกียร์หนึ่ง สอง สาม นี่ฝั่งนี้จะเป็นไฟเลี้ยว เปิดไฟหน้า แล้วก็แต่ นี่นะครับ ก็สำหรับอันนี้ก็เขารับประกันมอเตอร์หนึ่งปีนะครับ แบตเตอรี่รับประกันหกเดือนนะครับ ตัวนี้ได้มาในราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวนี้ได้มา สองหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ร้านแล้วแต่ช็อปว่าเขาจะจัดโปรโมชั่นมายังไง อาจจะราคาถูกแต่รับประกันน้อย แล้วก็บางร้านก็อาจจะราคาแพงหน่อยแต่รับประกันนานขึ้นอย่างนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาชมดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้าง โอเค นี่ครับ เบาะ อันนี้คือมันจะพับ มันจะเลื่อน เลื่อนตรงนี้มาข้างหน้า นี่ กดตรงนี้ นี่ครับเหยียบปุ๊บนี่ นี่ครับตัวนี้มันก็จะล็อก มันก็จะกลายเป็น รถนั่งคนเดียวนะครับข้างหน้าก็พับได้ อย่างนี้ ข้างหลังจะเป็น ที่ ใส่ของนะครับนี่ ใส่ไป ขี่ไปจ่ายตลาดนะครับนี่ ข้างหลังจะมีโช้คสองอัน นะครับ ครับ อันนี้มันนั่งได้สามคนนะครับนี่ถ้าจะนั่งหนึ่งคนสองคนแล้วก็เป็นเด็ก อีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเฮ้ยเดี๋ยวอีกอันหนึ่งก็คือ นี่ แล้วก็มันจะมีตัวนี้นะครับ ไอ้ที่ที่เขาเรียกว่าเบรกมือนะ เรียกว่าเป็นเบรกมือดีกว่า นี่ มันจะมีตัวให้ล็อก เนี่ยครับ ก็คือล็อกรถมันจะขยับไม่ได้นี่ตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเบรกเบรกหลัง นี่ครับเบรกล้อหลัง ไฟเลี้ยวนะเดี๋ยวผมจะเปิดเปิดให้ดู นี่ เห็นไหมครับ แต่ อันนี้ไฟหน้า เห็นเงาสะท้อนไหมครับไฟหน้า นี่นี่ มันก็จะมีถ้าเรา ใส่ เกียร์ถอยมันจะมีเสียงดัง แต่ผมมองว่ามันค่อนข้างจะเสียงดังน่ารำคาญ ดูดิ แสบหูอ่ะ อันนี้ก็จะมีหนึ่ง ก็เดี๋ยวนะ ถ้าเป็น ระดับความเร็วที่หนึ่งก็ ความเร็วน่าจะประมาณ นี่แหละไม่เกินนี้ ยี่สิบสอง เดี๋ยวผมจะลอง ขี่ให้ดูแล้วกัน นะครับ เกียร์เกียร์สองจะอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่แหละแล้วก็ เกียร์สามตรงนี้มันจะอยู่ที่สามที่ผมเคยทำได้สูงสุดเป็นอยู่ที่สามสิบเจ็ดนะครับสามสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ที่หน้าไมล์รถเลยนะครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่ ก็ความชันที่ขึ้นได้ก็สามสิบองศานะครับที่ที่ในสเปค เอ่อเขาบอกไว้ สามสิบองศาก็ถือว่าชันอยู่ นะครับ ล้อเป็นล้อแบบ ไม่มี เขาเรียกว่า ไม่มียางในหรือเปล่า ในสเปคมันบอกว่าไม่มียางในนะ ก็คือสูบลมได้เลย เนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปลองอ่าทำ top speed กันดูนะครับว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเกียร์หนึ่งก่อน นี่ครับ เกียร์หนึ่งได้ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เกียร์สองครับ เกียร์สองได้ที่ไม่เกินสามสิบนะครับ เกียร์สาม อันนี้มันขึ้นเนินนิดหนึ่งครับ ได้สามสิบสี่ เดี๋ยวลองถ้ามันไหลลงอีกนิดหนึ่งมันจะความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นไหมนี่ครับไม่ขึ้นแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้ สามสิบสี่นะครับ ก็คือสูงสุดแล้วที่เบอร์สามนะครับสามสิบสี่นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ จี พี เอส ก็ดูเอากันเอาเองนะครับ ผมจะใส่ไว้ให้อยู่ ก็สำหรับความเร็ว ครับ ก็มาต่อกันที่ข้อเสียกันดีกว่านะครับ ว่าที่ผมใช้งานมาเนี่ย ข้อเสียเนี่ย ผมเจออะไรบ้าง ก็จะเรียกว่าข้อเสียก็ไม่ได้เป็นข้อที่ควรปรับปรุงดีกว่า ก็อันที่หนึ่งที่ผมเจอก็นี่ครับ โช้คน้ำมัน น้ำมันมัน น้ำมันมันซึมสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนาะ นี่ดูดีมันจะเบี้ยวนะครับ เห็นไหม เบาะนั่งกับตะกร้าจะไม่ไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็อันนี้ เวลาเลี้ยวสุด มันชนกระจก แล้วเราบิดไม่ได้ไปนะครับ อะไร มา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 โอ้ไม่ร้องไม่ร้อง ดูดูกล้องดูกล้อง ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เอาร้องไห้ใส่กล้องเนี่ยอ่ะจะได้สวยๆเอาเอานั่ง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 ยังไง นั่งอย่างนี้เหรอ ไม่ร้อง เอานั่งหันหน้าไปข้างหน้าดีๆโอเคนะครับ ก็ข้อเสียก็เนี่ยครับ เวลาเราเลี้ยวสุดนี่มันจะบิดไม่ได้ บิดไม่ไป เห็นไหมนี่ครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน ชนนะครับ ชนกระจกนะครับ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้ใช้งานยาก ตรงนี้ครับ ถ้าเราบีบสุดแล้วเราปล่อย เนี่ยก็เหมือนไม่ล็อกเลย เราต้องหาแบบจังหวะที่มัน ที่มันหนีบ ที่มันค้ำ ที่เหล็กมันต้องค้ำเบรกไว้อะครับ เนี่ยครับ มันค่อนข้างจะหาช่วงยากนะครับ นี่
พ่อ
นี่ ใช้ตรงนี้ใช้งานยากอ่ะก็โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เอาตุน เอายิ้มหน่อย ยิ้ม ตาตาหวาน
ใช่
อ่าเซลฟี่ตาหวาน ตาหวาน ยิ้มหวาน อาปากโชว์ฟันสวย ว้าว ตุนชื่ออะไรนะ ตุนชื่อตุนเหรอ หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร
เหมียว
โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมมีอะไร เดี๋ยวผมจะมารีวิวครับ รีวิวให้หลายๆคนที่อยากรู้นะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ